บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบห้าเดือนเมษายน ในหัวข้อเรื่อง กิจกรรมแบกภาระหนัก และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม เลวีนิติ บทที่สิบเก้า ข้อสามสิบสองถึงสามสิบสี่นะครับ พระธรรมเลวีนิติ บทที่สิบเก้า ข้อสามสิบสองถึงสามสิบสี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เจ้าจงลุกขึ้นคำนับคนผมงอก และเคารพคนชรา และจงยำเกรงพระเจ้าของเจ้า เราคือพระเจ้า เมื่อคนต่างด้าวอาศัยอยู่กับเจ้าในแผ่นดินของเจ้า อย่าข่มเหงเขา คนต่างด้าวที่อาศัยอยู่กับเจ้านั้น ก็เหมือนกับชาวเมืองของเจ้า เจ้าจงรักเขาเหมือนกับรักตัวเอง เพราะว่า เจ้าเคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์ เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า คุณผู้ฟังครับ คาเรนเป็นครูมัธยมที่คิดกิจกรรมหนึ่งขึ้นมาเพื่อสอนนักเรียนให้มีความเข้าใจกันและกันมากขึ้น ในกิจกรรมแบกภาระหนัก นักเรียนเขียนรายการของความหนักใจที่แต่ละคนแบกรับอยู่ จะมีการแบ่งปันข้อความเหล่านี้โดยไม่ระบุชื่อผู้เขียน นะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนเห็นความลำบากของคนอื่นซึ่งหลายๆเรื่อง ก็เรียกน้ำตาจากเพื่อนๆ ตั้งแต่นั้นมานะครับห้องเรียนก็เต็มไปด้วยความรู้สึกของการให้เกียรติกันอย่างแท้จริงระหว่างวัยรุ่น ตอนนี้นะครับพวกเขารู้สึกเห็นใจกันมากยิ่งขึ้น นะครับเช่นเดียวกันในตลอดพระคัมภีร์นะครับพระเจ้าทรงเตือนคนของพระองค์ให้ปฏิบัติต่อกันด้วยการให้เกียรติและความเห็นอกเห็นใจกัน ประวัติศาสตร์อิสราเอลช่วงแรกในพระธรรมเลวีนิตินะครับพระเจ้าสอนคนอิสราเอลให้มีความเห็นใจโดยเฉพาะคนต่างชาติ พระองค์ตรัสว่าเจ้าจงรักเขาเหมือนกับรักตัวเอง และพวกเขาเองก็เคยเป็นคนต่างด้าวในอียิปต์ และรู้ซึ้งถึงความลำบากนั้นนะครับ เช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับบางครั้งภาระที่แบกอยู่ทำให้เรารู้สึกเหมือนคนต่างชาติคือโดดเดี่ยวและถูกเข้าใจผิดแม้แต่ในหมู่เพื่อน นะครับเราอาจไม่มีประสบการณ์เหมือนกับชาวอิสราเอลที่ได้ทำกับคนต่างชาติท่ามกลางพวกเขา แต่เราสามารถที่จะปฏิบัติต่อผู้ที่พระเจ้าทรงนำเข้ามาในเส้นทางชีวิตของเราได้ด้วยการให้เกียรติและเข้าใจเขาเหมือนที่เราปรารถนา ไม่ว่าเราจะเป็นนักเรียนมัธยมสมัยนี้ เป็นชาวอิสราเอลหรือใครก็ตาม เราก็ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อเราได้ทำเช่นนั้น คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญพิจารณาดูว่า มีใครรอบตัวคุณที่อาจต้องการความเห็นใจในภาระที่เขาแบกรับอยู่ นะครับและคุณจะรักเขาเหมือนกับรักตัวเองได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงรู้ภาระหนักในใจของข้าพระองค์ และพระองค์ทรงเมตตายกออกไปเมื่อข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ขอโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ มอบความห่วงใยและความเมตตากับผู้ที่อยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ด้วยเถิด คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ และถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีข้อสงสัยหรืออาจจะมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้หรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวันแล้วก็ติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน หรืออาจจะมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับหนังสือเฝ้าเดี่ยวหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ สามารถติดต่อขอสมัครเป็นสมาชิกโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองแล้วก็ส่งถึงนะครับพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน สามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป